นิพพานเพราะไม่ยึดถือธรรมที่ได้บรรลุ อานนท์ ส่วนภิกษุบางรูปในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติ ในปฏิปทา อันเป็นที่สบายแก่เนวสัญญานาสัญญายตนะ อย่างนั้นแล้ว ย่อมได้เฉพาะซึ่งอุเบกขาว่า ถ้าไม่ควรมี และไม่พึงมีแก่เรา ก็ต้องไม่มีแก่เรา สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละสิ่งนั้นเสียดังนี้ ภิกษุบางรูปนั้นย่อมไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งอุเบกขานั้น เมื่อไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่เมาหมกอยู่ซึ่งอุเบกขานั้น วิญญาณของเธอก็ไม่เป็นธรรมชาติอาศัยซึ่งอุเบกขานั้น ไม่มีอุเบกขานั้นเป็นอุปาทาน อานนท์ ภิกษุผู้ไม่มีอุปาทานย่อมปรินิพพานแล